โอ้ยพี่น้องเบิ่งลูกปลากระแยงพี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เต็มขึ้นมาเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง มีแต่ปลากระแยง
ไหนหยิบมั่งอ่ะ ไม่ได้อันบังคับเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้หมานครับวันนี้หมานหมานหมานพุ่นน่ะ อืม กุ้งแม่น้ำพี่น้องกุ้งแม่น้ำนี่นี่นี่กุ้งแม่น้ำพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืมแต่ตาว่า
อืม อืมแหผมขาดหมดแล้ว
เอกยากแน่นี่
อืมมีแต่ปลาพี่น้องเอ้ยโอ้ยต่อยเลยนู่น พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่อืม
ไม่ถือไหมอะไรนี่
ปลา มีแต่ปลาเด้พุ่นพี่น้อง
ปั่นฟรี
อืมพุ่น
ปั่นฟรี
ปั้นซิวไป
นู่น ก็แหขึ้นเกือบบ่ได้ครับอืมมันหลายหลาย นู่น มีแต่ปลา
ยึดตา
อืมนู่นเบิ่งเอาคักๆเด้อพี่น้องเบิ่งเอาคักๆครับนู่นปลาครับปลา
ใช่ไหมไม่ติดตาเนี่ย
ปลาครับปลานู่นนู่นนู่นโอ้ยเป็นตอนซ่อนบ่พี่น้องอืม
แต่ก้มหนังกูแต่ตั้ง นั่งไม่เตะเดี๋ยว
มีแต่ปลาครับ
มันต้องขึ้นมาเยอะว่าไม่หมันขึ้น
ที่เดียวครับวันที่เดียว อืม วันที่เดียวครับ
มันขึ้น
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ อืม มีแต่ปลาครับมีแต่ปลา
ว่างอีอีแย่งเอาจากข้าวซอบได้มีฮั่นแย่งยาบซอกกูลูก
อืม
มันคืออย่างนี้คือชอบ
แย่งแต่งมือ
อืม
ชอบเยอะชอบเลี้ยงแมวไปเหรอ
อืมมีแต่ปลาครับมีแต่ปลาเป็นตอนซ่อนบ่พี่น้อง
อ่าชอบอย่างไรชอบอย่างนี้
อืมอืมหุ่นหุ่นหุ่น
ใกล้เบื่อ
หุ่น จนสิเต็มโคมแล้วครับ เต็มกะละมังแล้ว
ใกล้เบื่อ ใกล้เบื่อเรากันได้
มีแต่งามๆปลาลูกกระแยงครับนี่ปลาลูกแยงนั่น อืมอืม อืม โอ้ยสุดยอดครับ
อันนั้น
สุดยอดสุดยอดวันนี้สุดยอดครับ อืม สุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเปิดการมองเห็นหน่อยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ
ไม่ได้เรียกจะรักไหม โคมตั้งได้ไหมโคมเหรอ
เทปลาครับเทปลา ปลาลูกแยงครับปลาลูกแยง มีแต่ตัวงามๆครับ ตัวใหญ่ๆ